สวัสดีครับ มาถึงการปรับหน้าแสดงตะกร้าสินค้าให้สวยงามในตอนที่สี่นะครับ ในตอนที่สี่ครับเราจะมีการซ่อนปุ่มบางปุ่มออกนะครับ ที่มันไม่ make sense กับหน้าตะกร้านะครับ มันคืออะไรนะครับอ่ะอย่างเช่นในกรณีที่เรายกเลิกตะกร้าสินค้าแล้วนะครับ หรือเราสั่งสินค้าเข้ามาในตะกร้า และก็เราคลิกลบทิ้งแบบนี้นะครับ มันไม่มีรายการสินค้าในตะกร้าของเราแล้วใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นปุ่มที่ต้องโดนซ่อนไปครับ ก็จะคือทั้งสามปุ่มเลยนะครับ เราจะยกเลิกซ้ำก็ไม่ได้เพราะว่ามันไม่มีสินค้ายกเลิกแล้ว เราจะคลิกปรับปรุงก็ไม่ได้ เพราะว่าไม่มีรายการสินค้าให้ปรับปรุง แล้วก็ปุ่มสั่งซื้อเหมือนกันนะครับ มันไม่มีสินค้าในตะกร้า เราก็ต้องปิดการสั่งซื้อไปเลยนะครับ ปิดการสั่งซื้อไปเลยนะครับ เพราะฉะนั้นมันมีวิธีที่ง่ายๆนะครับอ่ะเดี๋ยวลองแอดสินค้าเข้ามาในตะกร้าก่อนนะครับอ่ะสักสองชิ้นนะครับอ่ะตอนนี้ครับในตะกร้าสินค้าของเรามีสินค้าสองชิ้นนะครับ มีสินค้าสองรายการนะครับ สั่งอย่างละหนึ่งชิ้นนะครับ รวมเป็นสองชิ้นนะครับ แล้วก็อ่ะมีราคารวมตามนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะใช้ราคารวมตรงนี้แหละครับ มาเป็นเงื่อนไขในการซ่อนปุ่มสามปุ่มนี้ไปนะครับ ถ้าราคารวมมากกว่าศูนย์ก็คือตั้งแต่หนึ่งบาทขึ้นไป เราสามารถให้เขาคลิกยกเลิกคลิกปรับปรุงคลิกสั่งซื้อได้ แต่ถ้าราคารวมของทั้งตะกร้า มันน้อยกว่าหนึ่งบาทนะครับ เราก็จะซ่อนปุ่มสามปุ่มนี้ไปนะครับ เพื่อให้สมาชิกนะครับ กลับไปสั่งซื้อสินค้าใหม่นะครับผมอ่ะเรากลับไปไล่โค้ดกันนิดหนึ่งนะครับ มาโฟกัสที่ตัวแปร total ตรงนี้ครับอ่ะนี่ครับที่ total เท่ากับศูนย์นะครับ ประกาศไว้นอก for each แล้วก็พอเข้ามาใน for each นะครับอ่ะนี่ for each นะครับ ก็มีการเรียกตัวแปร total บวกเท่ากับ sum ความหมายคือเราเรารวมราคาของตัวแปร sum ทั้งหมด ซึ่งตัวแปร sum มาจากไหน มาจากบรรทัดนี้ครับที่ไฮไลท์ไว้ ตัวแปร sum มาจากการเอาราคาสินค้า คูณด้วยจำนวนที่มีการสั่งซื้อ อย่างเช่น สินค้าราคาชิ้นละหนึ่งร้อยบาท ถ้าซื้อสองชิ้นก็คือสองร้อยนะครับ ในตะกร้าสินค้าของเราจะมีสินค้าอยู่กี่รายการก็ตาม เราก็จะเอาราคาราคารวมนะครับ ราคารวมของทั้งตะกร้าเนี่ยมารวมกันให้อยู่ในตัวแปรที่ชื่อว่า total เพราะฉะนั้นเอาง่ายๆเลยครับ เราจะใช้ตัวแปร total ตัวนี้นะครับ มาเป็นเงื่อนไขในการเช็ค ในการแสดงแล้วก็ซ่อนปุ่มสามปุ่มข้างล่างนะครับ ตัวแปร total ประกาศไว้ใน for each นะครับ แล้วก็มีการวนลูปเพื่อคำนวณราคารวมไว้ใน for each แต่เวลาเราออกเอาออกมาใช้งาน เราต้องมา echo นอก for each นะครับผมเพื่อให้ได้ราคารวมทั้งหมดออกมา มาโฟกัสปีกกา for each ก่อนนะครับ ปีกกา for each นะครับ เปิดบรรทัดที่ หกสิบหก นะครับอ่ะอย่าโฟกัสที่บรรทัดละกันนะครับ มันจะเปิดที่บรรทัดที่เท่าไหร่ก็แล้วแต่นะครับ แต่ละเครื่องไม่เหมือนกันแน่นอนนะครับ โฟกัสที่บรรทัดที่ หกสิบหก แล้วก็มาหาว่ามันปิดที่บรรทัดที่เท่าไหร่นะครับ มันปิดที่บรรทัดที่ แปดสิบห้า เห็นไหมครับ มีขีดเส้นใต้แบบนี้อยู่คือ เป็นการบอกว่ามันปิดที่บรรทัดที่เท่าไหร่ แล้วก็นอกปีกกาของ for each นะครับ เรามาใช้งานตัวแปร total ในการแสดงตรงนี้ครับ อ่ะนี่ครับ สาม สามหมื่นสี่ นี่ครับ นี่คือแสดงราคารวมทั้งหมดนะครับ ซึ่ง สามหมื่นสี่ ก็คือนี่ครับ เอาราคารวมของการสั่งซื้อสินค้าแต่ละรายการ ก็คือเอาราคาต่อหน่วยคูณด้วยจำนวนที่มีการสั่งซื้อนะครับ ก็จะได้ราคารวมตรงนี้ แล้วก็เอาราคารวมตรงนี้นะครับ ของสินค้า สอง รายการมาซัมกันหรือว่าหาผลรวมกันหรือว่ามาบวกกันนั่นเองนะครับ ถึงจะได้ราคาตัวนี้มาก็คือ สามหมื่นสี่พัน นะครับ เพราะฉะนั้นตัวแปร total มีการ echo นอก for each นะครับ นอกปีกกา for each ดังนั้นครับเราก็ยังสามารถเรียกใช้งานได้นะครับ โดยที่เราจะมาปิดนะครับ ปิดปุ่ม สาม ปุ่มนี้ไป ในกรณีที่มันไม่มีสินค้าอยู่ในตะกร้านะครับ มันไม่มีสินค้าอยู่ในตะกร้านะครับ ก็คือนี่ครับ ที่เป็นปุ่มยกเลิกการสั่งซื้อ ปุ่มปรับปรุง และก็ปุ่มสั่งซื้อ อ่ะ นี่ครับ button สามารถทำได้หลายรูปแบบนะครับ จะใช้เป็น tag button ก็ได้ หรือจะใช้เป็น input type ก็ได้ input type button นะครับ สามารถใช้ได้หลายรูปแบบนะครับผม อ่ะ ทีนี้ครับ เมื่อเรารู้แล้วว่าตัวแปร total คือตัวแปรที่ใช้แสดงนะครับ ราคารวมของทั้งตะกร้าสินค้า เราจะเอามาซ่อนหรือเอามาปิดการแสดงปุ่ม สาม ปุ่มนี้นะครับ ปุ่ม สาม ปุ่มนี้ อ่ะ ย้ำอีกรอบก็คือ ก็คือ สาม ปุ่มนี้ครับ เราก็ต้องมีการมาสร้างเงื่อนไขครับ อ่า สร้างเงื่อนไขในการเช็คว่าถ้าราคารวมทั้งตะกร้ามากกว่าศูนย์ก็คือตั้งแต่ หนึ่ง บาทเป็นต้นไปนะครับ ให้แสดงตามปกตินะครับ แต่ถ้าน้อยกว่านั้นก็คือซ่อนไปเลย เพราะฉะนั้นเงื่อนไขนี้คือง่ายมากนะครับ อ่ะ กลับไปที่โค้ดครับ อ่ะ นี่ครับ เราจะใช้ php ตรงนี้ครับ ที่ก่อนปิดแท็ก php ครับ ผมจะสร้างเงื่อนไขไว้ตรงนี้นะครับ อ่ะ ซูมโค้ดให้ดูนะครับ ตรงนี้นะครับคุณต้องพิมพ์ตามคลิปนะครับผม อ่ะนะครับ อย่าดูอย่างเดียวนะครับ อ่ะ if วงเล็บเปิดปิดแล้ว ข้างในคืออะไร ข้างในก็คือตัวแปร total อ่านี่ครับตัวแปร total double click ดู อ่านี่ครับถ้าพิมพ์ถูกนะครับ ตัวแปร total ด้านบนที่เราแสดงราคารวม มันจะเป็นกรอบสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับ ถ้าตัวแปร total มากกว่า ศูนย์ อ่านี่ครับ แล้วก็ปิดกาเปิดครับอ่ายังไม่ปิดนะครับ เปิดอย่างเดียวครับ จากนั้นครับ เราเปิดเงื่อนไข if ปีกาตัวนี้ก่อน tr เพราะฉะนั้นในการปิดปีกาเราก็ต้องปิดหลังปิดแท็ก tr ครับอ่านี่ครับ เห็นไหมครับเช็คก่อนว่า tr นี้เปิดปิดที่บรรทัดที่เท่าไหร่นะครับ สังเกตที่ขีดเส้นใต้นะครับ ขีดเส้นใต้แบบนี้นะครับผมอ่านี่ครับ จากนั้นครับ enter นิดนึงครับ เปิดแท็ก php แล้วก็ปีกาปิดครับ แล้วก็ปิดแท็ก php อ่ะนี่ครับ ถ้า total หรือว่าราคารวมมากกว่าศูนย์นะครับ ก็ให้ทำงานภายใต้เงื่อนไขนี้อ่านี่ครับ แต่ถ้าไม่ใช่ก็คือซ่อนไปเลยนะครับ ซ่อนไปเลยนะครับอ่ะ save แล้วก็ refresh อ่ะคลิกปรับปรุงอ่ะนะครับ ยังแสดงได้อยู่ตามปกติ แต่ถ้าเรายกเลิกตะกร้าสินค้านะครับ คลิกยกเลิกปั๊บนะครับ เห็นไหมครับ ซ่อนไปเลยนะครับ ซ่อนไปเลยนะครับ หรือเราอยากจะแสดงข้อความสักนิดหนึ่งนะครับ ว่าไม่มีสินค้าในตะกร้าอ่ะนี่ครับ เราก็มา else เพิ่มตรงนี้ครับ ปีกาเปิดปิดนะครับอ่ะ enter นิดนึง แล้วก็ echo tag sc align เท่ากับ double quote center นะครับแล้วก็มีข้อความนิดนึงครับอ่ะปิดแท็กไว้ก่อน sc semicolon นะครับ ข้อความก็คือไม่มีสินค้าในตะกร้า กรุณาไปเลือกสินค้าใหม่อีกครั้งนะอันนี้ก็แล้วแต่ข้อความที่เราจะตกแต่งเข้าไปนะครับ echo tag sc นะครับ align center นะครับด้วย double quote เพราะว่าเราเปิด echo ด้วย single quote อ่า attribute ข้างในต้องเป็น double quote นะครับ แต่ถ้าเรา echo ด้วย double quote ข้างในต้องเป็น single quote นะครับ ตรงนี้ห้ามจำสลับกันนะครับผมอ่ะปิด tag เอช สี่ เรียบร้อยแล้วนะครับ ปิดปีกกาเรียบร้อยแล้ว เซฟไปทดสอบครับ เซฟแล้วก็ refresh อ่าเห็นไหมครับ ไม่มีสินค้าในตะกร้าสินค้ากรุณาไปเลือกสินค้าใหม่นะครับผมอ่ะโอเคง่ายๆแบบนี้ หรือว่าใครอยากจะแสดงข้างล่างตะกร้าก็ไปไว้นอก for each อีกทีหนึ่งหรือว่านอกปีกกาของการเช็คเงื่อนไขที่เป็นตะกร้าสินค้าอีกทีหนึ่งก็คือตรงนี้ครับ อ่ะนี่ครับที่เป็นวงเล็บใหญ่สุดเลยนะครับ เอาไว้นอก tag table ก็ได้เหมือนกันอ่ะนี่ครับเอาไว้นอก tag table ก็ได้เหมือนกัน นะครับผมหรือแล้วแต่เราจะดีไซน์ นะครับแล้วแต่เราจะดีไซน์นะครับตรงนี้นะครับก็ให้ไอเดีย นะครับผมอ่ะแต่ถ้าเรามีรายการสินค้าล่ะ อ่ะเห็นไหมครับ มันก็จะแสดงปุ่มสามปุ่มตามปกตินะครับปุ่มสามปุ่มนี้ แต่ถ้าลบออกไปแล้วนะครับอ่ะเห็นไหมครับก็จะไม่มีรายการสินค้าในตะกร้าแล้วนะครับผมอ่ะโอเคนะครับ ก็ลองทำดูนะครับไม่ยากนะครับแต่ต้องใช้เวลากับมันนิดนึงนะครับพยายามดูคลิปแล้วก็ทำความเข้าใจนะครับแล้วก็ลงมือพิมพ์โค้ดนะครับจะได้เห็นกับตัวเองเลยว่าเราพิมพ์ผิดอะไรตรงไหนยังไงเราจะอยากจะตกแต่งปรับปรุง หน้าตะกร้าสินค้าของเราให้เป็นไปในทิศทางใดหรือแล้วแต่เราอยากได้แล้วแต่เราดีไซน์นะครับอ่ะลองดูแล้วกันนะครับผม โอเคนะครับสำหรับการปรับหน้าแสดงตะกร้าสินค้าให้สวยงามจำนวนสี่คลิปสี่ตอนด้วยกันนะครับในคลิปต่อไปครับก็จะเป็นหัวข้อ การสร้างเงื่อนไขให้สมาชิกเท่านั้นนะครับที่ สามารถใช้งานตะกร้าสินค้าได้ใครที่ยังไม่เป็นสมาชิกนะครับพอคลิกสั่งซื้อปุ๊บเราเด้งให้ไปหน้าสมัครสมาชิกเลยนะครับผมโอเคนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ